จอ
นี่ครับ เอาควายให้ทีมงาน
แล้วควายแม่สองตัวควายปัดตัว ควายวิทตัวอ่ะ
เอาควายให้ทีมงานครับ เป็น ตัวที่3ของพี่เขาละ ก็ครบกำหนด จะไม่ได้ให้แกละ <laughs> แม่พันธุ์ท้องอยู่เลยครับ อยู่กับเจ้าไมกะ คือลูกหนักๆเนอะเมเนอะ
เกิดง่าย
นี่ต้องอยู่เนี่ย ต้อง
เดี๋ยวมาลุ้นลูกกันครับ
สิ้นปีนี้
ถ้าเป็นก้อนรุด50,000นะ พระระฮือเนี่ย
ครับ
สว่างถึงหัวควายแป้งน่ะเนาะ
ครับ
ทีนี้กินเป็น60,000ปลายไปเลย ใบเตยเนี่ยพอลูกเขาพอลูกเขา
นั่นนะ นี่เตยแหละ
นะดอเนี่ย
พอลูกเขาละนั่น
นี่ครับอันนี้ใบเตย
อ๋อ
อันนี้ก็
โอ้คงเนี่ยโอ
อีกแม่พันธุ์หนึ่งของผ้ม
ยเบี้ยวมึงเสียตามมา
อันนี้ลูกมันเอง ลูกมันอยู่กับแม่
สูง จะส่งระเบิดเมื่อไหร่ลูกบ้านป้าหล่ะเนี่ย
นะครับ
ลูกสาวน่ะ
นี่ลุงแกดูแลให้ครับ
เนาะ เจ็บตาม
มันเจ็บตา ควายเราให้ผลผลิตทุกปีครับ เริ่มต้นจากควาย5ตัว ตอนนี้มีประมาณ20ตัวแล้วของผม แต่ที่เหลือของลุงแกนะครับ ขี้ควายนี่ก็ขายได้นะนี่
นี่ลูกนั่นเป็นตัวพ่อหุ่นทีกะลูกนี่นะ
เนี่ยครับ
คือพ่อ
มันมีของไอพีแหมครับ
ป๋องของผมกะ
งามว่ะ
ป๋องนะ เนี่ยลูก
ครับ ลึกให้เจนมึง
อันนี้หลอบตัวนี้ก็ของผมครับ
เดี๋ยวขอไปให้มึง
แต่ผมมาดูไม่รู้เรื่องหรอกครับต้องให้ ลุงแกมาช่วยดูให้
เอาด้านหลังเอา ตัวหลังนั่นของตัวนู่นน่ะ
ทำงานที่อื่นเนี่ยมีของไหวปะทำงานตัว ปัดมีของไหว
เราก็อยากให้ทีมงานอยู่ได้ครับ
เขาให้ 40,000กำน่ะ มันจะขายแล้วควายมันขายอ่ะตัวเนี้ยแม่เนี่ย
นั่นนะ นั่นนะ
เขาจะไป ละปูนมันอ่ะ
ครับ
ปีแล้วเขาให้40,000อ่ะเขี้ยวสองเล่มอ่ะมันใหญ่ฮะ
ครับ
นั่นเป็นน้องอีนี่ นั่นนะลูกมันนั่นลูกสปีดสปอร์มัน
อ๋อ นี่ก็ของตัว
โอ้
เฮ้ย
นี่เตยนะ
แม่แตงโม
ต้องแล้วนะ
ก่อนยับจะได้นี่ ครูเนี่ยมือยับ
นี่ดูวงเขาครับ
เป็นเลี้ยวกัน
พอได้ครับควายเรา
เนี่ยรุ่นเลี้ยวกันเกิดใกล้ๆกัน
ครับ
นั่นก็ของตัวเนี่ย แม่นั่น แม่นั่นนะ จุดแรกก็หมูมันนะ
อ๋อ
แม่อีนั่นนะอีซ้อยนะ
นี่ตัวนี้ก็ของเรา
เฮ้ยแม่อันนี้นั่นนะอีซ้อย
เชือกสีขาว เชือกสะพายสีขาว
เดี๋ยวพอถึงนี่พอเดี๋ยวพอมันตูมจะงามนี่
ตอนนี้ผมมาช่วงสงกรานต์ครับ
เขาตรงเขาจะปักโต
เดี๋ยวมาดูว่าปีนี้เราจะได้ผลผลิตเพิ่มอีกกี่ตัวครับ
แล้วไอ้นี่กะควายปูนักอ่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายชื่อให้ดู
ปัดเกิดมาตัวเดียวไม่ค่อยแม่แล้วเขาเกิดไปเป็นสิบควายปูมัด
ว่าตอนนี้ที่ผมให้ควายไปถึงคิวไหนแล้วครับ โอเคครับ